หนูชื่อชนะพรชอบสะอาดค่ะ
จ้า
มีปัญหาการเงินกับสุขภาพค่ะ
สุขภาพเป็นไงจ้า
มีเนื้องอกอยู่ในมดลูกใหญ่มาก แต่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไร
เนื้องอกเหรอหมอเช็คแล้วใช่ไหม
เช็คแล้วค่ะ
แล้วมีอะไรอีกนอกจากเนื้องอก
ภูมิแพ้ แต่ก็เหมือนอยู่กันได้ชินๆค่ะ
ภูมิแพ้แล้วอะไรนะ
ภูมิแพ้แต่ว่าอยู่กันได้
ภูมิแพ้อยู่กับภูมิแพ้ได้อ่ะ
ค่ะ
อย่างอื่นไม่มีอะไรขาแข้งตัวไม่ปวดไม่เมื่อย
ไม่ค่ะ ไม่เป็นค่ะ
อ้าว เงินมีปัญหาสุขภาพแล้วสาเหตุมาจากอะไรคิดว่า มีเรื่องเด็กหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
เด็กไม่มีช่วยใครทำแท้งหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ให้ใครยืมเงินหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเกี่ยวข้องกับการทำแท้งของคนอื่นและของตัวเอง
ค่ะ
กุมารมีไหม
ไม่มีค่ะ
กุมารไม่มีศักดิ์มีไหม
ไม่มีค่ะ
ขันมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีศักดิ์ไม่มีขันไม่มีกุมารไม่มีครอบครัวอะไรเลยไม่มีเด็กด้วย
เคย
กุมารก็ไม่
ครอบครูค่ะ
ครอบครูหนึ่งครั้ง
เคยครอบครู
อ้าว ท่านเทวดา ครอบครูยังมีผลอยู่ไหม
ครอบครัวอะไรกันเล่าเอ่ย ไหนเจ้าเลยเฉลยหน่อยแหละหนา
เห็นว่าเป็นตำหนัก
เป็นพิธีอะไรลูกเอาไมโครโฟน
เสด็จพ่อศิวะค่ะ
ตำหนัก อ่ะพี่พูดเลย
ตำหนักเสด็จพ่อศิวะค่ะ ใช่หรือไม่ท่านเทวดา
ตำหนักเสด็จพ่อศิวะ
ร่างทรงพ่อศิวะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกท่านเอ๋ย ครอบครัวเลยแค่เปล่านั่นแหละหนา เป็นแค่พิธีการคา ไม่มีฤทธิ์เดชหนาทำอะไรนั่นแล
แล้วทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นสุขภาพเนื้องอกภูมิแพ้และการเงินเกิดจากเหตุอะไร
ในอดีตตอนนี้นะท่านหนา ในอนาคตหรืออะไรคา ตอนนี้หนาปัจจุบันไม่ได้ทำกรรมอะไรใช่ไหมเล่า
ไม่ได้ทำเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย
งั้นถามเจ้าก่อนนะ เจ้าเคยทำอะไรกันแหละคา ความเจ็บปวดหนาในท้องไส้ เจ็บมวดมากไหมหรือเอ้าเอ่ย
เป็นบางครั้งค่ะ แต่เหมือนแบบว่าพยายามทน คิดว่าทนได้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นก้อนเนื้อ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้าย
หมอเช็คแล้วเป็นเนื้องอกออกมา
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นกรรมเก่านะท่านหนา เอ่ยชื่ออีกหน่อยครา ชื่ออะไรกันเล่าเอ่ย
ชนะพรชอบสะอาดค่ะ
ชื่อเก่าหรือชื่อใหม่
เคยมีชื่อดั้งเดิมชื่อบังออนค่ะ
เป็นแค่โรคเดียวหรือกระไร ท้องไส้นั่นเหรอหรือไรหนอ
ตอนนี้พบเพียงเท่านี้ค่ะ
เนื้องอกยังอยู่หรือกระไร
ยังอยู่ค่ะ
ไม่ต้องไซเอาออกหรือกระไรหนอ
ท่านเทวดาเห็นว่าเช่นไรคะ หมอนัดวันที่6นี้ค่ะ หมอนัดไปคุย
เราไม่รู้หรอกแหละท่านเอ๋ย รู้แต่เลยกรรมเก่านั่นแหละหนอ แค่ถามให้มนุษย์เข้าใจพอ นั่นแหละหนอกรรมเก่าแหละท่านเอ๋ย
แล้วจะบวชจะทำอะไรจะแก้อะไรเพื่อให้มันยุติเบาบางแล้วก็ยุติจบลงได้ไหม
ได้ค่ะ
ถามเทวดา
ท่านเทวดาว่าอย่างไร
ถามแทนเทวดา
ท่านเอ๋ยเป็นกรรมเก่าแหละท่านหนา ข้าเห็นเขาทำกับหมูนั่นแหละครับ
หมู
หมูค่ะ ต้องไปเอาข้าวหมู
มนุษย์หนายุ่งกับหมูใช่ไหมท่าน
ใช่
พ่อหมูนั้นเลี้ยงไว้กินใช่ไหมท่าน มนุษย์นั้นในแต่ก่อนนั่นแหละหนอ ด้วยความยากจนกันแหละพอ เลี้ยงหมูหนอไว้กินใช่ไหมเอ่ย พอหนูเลยมันนั่นหนอหมูมันท้อง มันเจ็บปวดท้องแหละท่านเอ๋ย นั่นแหละเขาหยุดการตั้งครรภ์อีกเลย ให้หมูเลยไม่ตั้งครรภ์นั่นแหละหนอ
ถ้าหมูตั้งท้อง
ไปขัดขวางการตั้งครรภ์ของหมู
ใช่แล้วท่านเอ๋ย แต่พลาดไปเสียเลยก่อนแหละท่าน ทำไม่ทันหมูนั้นท้องนั่นแหละตาย จึงนั่นไซเป็นก้อนเนื้อในท้องหมูแล
หมูมันมีท้องอยู่ ตอนแรกก็อยากจะให้มันไม่ท้อง แต่บังเอิญไม่ท้อง พอที่จะไปขัดขวาง ทำไปทำมาตาย ตายก็มีเด็กหมูอยู่ในท้องหมู
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เนื้อมันก็เลย
รีบกำเลยนั่นแหละหนอ สุดท้ายแล้วมนุษย์ทำไงรู้ไหมท่าน เอ้าไม่เป็นไรดีใจกันนั่นแหละหนอ ก็เชือดมันกินเลยสิพอ นี่แหละหนอจึงเป็นผลเช่นนั้นแล
พูดง่ายเชื่อทั้งแม่หมูและลูกหมูไปเลย ได้ของแถมมาทีนี้เธอก็ต้องได้ผ่าแน่นอนเลยสิ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย คงต้องผ่าเลยนั่นแหละหนา หากไม่ผ่าจะกลายร้ายนั่นแหละครา ยังไงหนาก็ต้องผ่านั่นแหละเอ๋ย
เพราะนั้นเธอต้องผ่าเป็นกรรมที่ต้องชดใช้เข้าไป มันจะได้ปลดเปลื้องไปทีละเปราะ อ้าว อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตชาติ กรรมที่จะต้องทำ จะต้องถูกกระทำก็จะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้ คราวนี้จะขอแก้กรรมใหญ่ให้มันจบไป
แก้ไปเถิดนะท่านหนา กรรมจะได้ไม่ติดตัวแหละครา ชาตินี้หนอก็ลำบากแสนเข็ญใจ หากนั้นไซไม่แก้ชาตินี้ ชาติหน้าเจออีกทีอีกละท่านเอ๋ย คงจะทุกข์ลำบากมากเลย ชาตินี้เลยพร้อมจะแก้ไขไหมเล่าเอ๋ย
พร้อมไม่พร้อม หลังจากผ่าเมื่อไหร่
หลังจากผ่าแล้วลุกเดินได้สะดวก
ต้องใช้เวลากี่วันท่านเทวดา
ทำก่อนผ่าไม่ได้ใช่ไหมท่าน
เขานัดวันไหน
หมอนัดวันที่6นี้ไปคุยกัน
6 กุมภาแล้ว นี่มันก็จะสิ้นเดือนอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
คือนัดไปคุยแล้วก็หาวันผ่าอีกทีนะคะ
อ๋อนัดไปคุยเพื่อหาวันผ่า
ก็คงต้องใช้เวลาน่าจะประมาณสัก มีนาต้นมีนาอะไรไปอย่างนี้แหละ
มีนาเมษา
ถ้าเป็นไปได้ท่านเอ๋ย อยากให้ทำเลยก่อนผ่านั่นแหละนะ ทุกอย่างจะได้เบาบางคา อุบัติเหตุหนาจะไม่เกิดขึ้นไง
อ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขานัดวันที่6นี่ใช่ไหม
ถ้างั้น วันที่6นัดไปคุยหาวันผ่าแล้วถ้าหนูมาได้หรือถ้านัดวันผ่า
ถือก็จะนัดหมายกันอีกทีหนึ่ง
ช้าออกไปนัดวันผ่าขอหมอเช้า
งั้นก็พร้อมทำเลยตอนนี้
ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาไปคุยกับหมอเองเรื่องวันผ่า
ใช่ไหม พร้อมทำเลยตอนนี้
15 วันน่ะท่านเอ๋ยไม่มากเลยนั่นแหละนะ
ว่า15 วัน นิดเดียว
ทำไปเถิดหมูตัวเดียวครา
ค่ะ
นั่นแหละนะเจ้าจะได้ไม่ทุกข์ใจ
ทำก่อนผ่าไปเลยแม่
ก็รีบทำไปแล้วกัน
ใช่15 วัน
ไม่ก็โทรไปเลื่อนนัดหมอหน่อยก็ได้ ว่าคุณหมอ หลังจาก15วันนี้แล้วหนูจะไปขอพบเพื่อจะนัดหมายกันว่าจะผ่ากันยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเข้าใจเปล่า ตามนี้ แล้วต้องทำอะไรอีกบวชให้15วันให้กับ
สังฆทานแหละท่านเอ๋ย ชุดขาวเลย2 ชุดนั่นแหละหนอ อาหารสดนั่นแหละพอ ไม่ต้องมีหมูหนาท่านแล เป็นผักเป็นอะไรก็ได้ท่าน ที่หมูนั้นชอบกินนั่นแหละหนอ
อาหารพวกผักพวกอะไรพวกนี้ไปซื้อมา สังฆทาน1ชุดชุดขาว2ชุดตามนี้เริ่มได้เมื่อไหร่
ก่อนผ่านะเราไปคุยกับหมอก่อนได้ไหม
ไม่ แม่ก็แม่ก็ภายในเดือนกุมภาอะไรเงี้ยมัน15 วันเอง แล้วแม่ก็ค่อยไปคุยกับหมอไงเออ
ค่ะภายในเดือนกุมภา
ค่ะ
ต้นเดือนกุมภานี้ใช่ไหม หรือไง
ต้นเดือนไปเลยไหมแม่
หลังวันที่6ได้
หลังวันที่6ค่ะ
ต้นเดือน
หลังวันที่6หลังวันที่6ก็ จะเริ่มชดใช้ให้หมู แม่หมูลูกหมู ตามนี้จบ
เรื่องการเงินของหนูนะคะ
ไป
ก็เรื่องหมูเนี่ยแหละ
ฮะ
รอคะ
เขาบอกว่าการเงินของเขานี่คืออะไรเพราะอะไร
ก็เธอไม่มีกรรมอย่างอื่นเนี่ยเทวดาท่านก็บอกก็มีแต่เรื่องหมูใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแก้ตรงนี้เลยก่อนนั่นนะ
มันก็ติดไปหมด
เดี๋ยวทุกอย่างนั่นแหละจะเคลี่ยคลายคลา หากเจ้าหนาตั้งใจทำนั่นแหละเอ๋ย
หมูเขาก็ติดอยู่ในท้องเงินเธอก็ติดอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนแหละตามนี้
ปล่อยสัตว์ให้หน่อยนะท่านหนาปล่อยหอยขมสัก5
ปล่อยสัตว์
โลค่ะ
ผมละ5 โล ตามนี้ <laughs> ไปได้ รายที่11